จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีสำหรับงานประกาศรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับผลงานด้านวิทยุและโทรทัศน์ ซึ่งในปีนี้งานนาฏราชครั้งที่ สิบสี่ ได้จัดงานในรูปแบบออนไลน์เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ได้นำรางวัล นาฏราชครั้งที่ สิบสี่ มามอบให้กับกลุ่มบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มหาชน ซึ่งในปีนี้กลุ่มเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์สามารถคว้ารางวัลมาได้ทั้งสิ้น เจ็ด รางวัล อาทิรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม จากละคร ใต้หล้า โดยสันซีแก้วหล่อนอกจากนี้พระเอกหนุ่มธนภพลีรัตนขจร ยังคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม จากละคร ใต้หล้า มาครองได้อีกด้วย ฟากละคร คุณชาย คว้าไปสองรางวัลได้แก่รางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมโดยรับอรุณจิตหาน สสิมาพรแสนใจ วทัญญูตั้งพาณิชย์และรางวัลเพลงละครยอดเยี่ยมได้แก่เพลงรักแท้แต่งโดยอัจฉริยาดุลยไพบูลย์ รวมถึงรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงยอดเยี่ยม ได้แก่แจ็คศรีสุพางธรรมาวุฒิผู้ประกาศข่าวจากสำนักข่าว วันนิวส์ นอกจากนี้ยังมีรางวัลจากกลุ่มบริษัทในเครืออย่าง บริษัท จี เอ็ม เอ็ม Media จำกัด มหาชน ที่คว้ารางวัลรายการเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยมจากรายการ Club Friday ของสถานีวิทยุกรีนเวฟ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม และปิดท้ายที่รางวัลสถานีเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยม เป็นของสถานีวิทยุกรีนเวฟ หนึ่งร้อยหกจุดห้า เอฟ เอ็ม โดยมีดีเจโกตรินและดีเจแคนอติรุธเป็นตัวแทนรับมอบ โดยมีคุณเขมทัศน์พลเดชนายกสมาพันธ์ให้เกียรติเข้ามอบรางวัล นอกจากนี้คุณบอย-ถกลเกียรติวีรวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มหาชน มอบดอกไม้ แสดงความยินดีให้กับผู้ที่ได้รับรางวัล นาฏราช ในปีนี้ณสำนักงานผู้บริหารช่องวัน สามสิบเอ็ด ชั้น ยี่สิบ ตึก จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เมื่อบ่ายวันก่อน